สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราสตาร์ทกันที่เก้าโมงแปดนาทีนะคะ ก็คือหนึ่งวันพันเหตุการณ์เพื่อเปิดคลิปลงมาแล้วก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆกับต้มไส้อ่อนเปื่อยๆกันนะคะทุกคนมันฟินฟินมากเลยนะคะทุกคน ก็คือหลังนั้นนะคะทุกคนเราก็มานั่งกินนั่งกินได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทาครีมกันแดดนะคะทุกคนทาลิปนิดนึงแล้วเราก็จะแต่งตัวเพื่อไปซื้อเสาไฟเหล็กที่บ้านพลงามนะคะทุกคน แล้วก็ขี่ซาเล้งไปเลยกับแม่สองคนหลังจากนั้นก็คือขี่กลับมาบ้านนะคะ ประมาณ แปดเก้า กิโลนี่แหละค่ะทุกคนขี่ช้าๆมานะคะทุกคน ก็คือหลังจากนั้นเราก็มาขุดหลุมฝังเสานะคะขุดเสร็จเอาขาลงไปครึ่งขา งงมากเอาลงไปทำไม หลังจากนั้นก็เดินไปดูเสาไฟหน้าบ้านนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นแม่ก็ไปเรียกพี่มาช่วยทำเสาไฟให้นะคะ ก็รับหลานมาด้วยค่ะทุกคน ระหว่างนั้นเราก็ออกไปเอาออกไปซื้อปูนต่อจากน้านะคะ ทุกคน แล้วก็รับหลานชายหลานสาวคนโตมานะคะ ทุกคน น้องกัปตันก็เป็นหลานคนกลางนะคะ ทุกคน เป็นลูกของพี่นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆเล่นไปสักพักก็คือฉันก็ก็เลยเอาผ้าเอาหมอนเอาพัดลมลงมาให้หลานนอนนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งสาวสองหนึ่งหนุ่มเอ้ยหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนี่ก็ไม่ได้นอนกลางวันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพี่อสามกับพี่ปหนึ่งกันแล้ว หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่พี่มาออกแหลกกับเสาให้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอ่อมายกดินนะคะทุกคนต้องลากเอาเพราะว่าเราประสาทสันหลังไม่อักเสบอยู่เป็นปีแล้วนะคะทุกคนก็เลยยกของหนักไม่ค่อยได้ หลังจากนั้นเราก็โอ้แต่งตัวนี่อันนี้ก็เป็นปู่แล้วนะคะทุกคน ก็เดินออกมาดูสักพัก หลังจากนั้นแม่ก็บอกให้ไปตัดกิ่งต้นขนุนนะคะทุกคน ก็คือฉันแทบจะไม่ใช่ลูกสาวหลาแล้วนะ ฉันแทบจะเป็นลูกชายคนเล็กของบ้าน ทำทุกอย่างแก่งเกินแก ถ้าจะหาแฟนก็คงต้องหาคนที่ถึกและบึกบึนกว่าตัวเองแล้วนะ ฉันทำทุกอย่างขนาดนี้ หลังจากนั้นก็มาผสมปูนกันนะคะ หลังจากพี่ผสมไปได้ก็ผัดให้เราผสมต่อนะคะ ทุกคน แล้วพี่ก็เข้าไปเทคานเสานะคะ แล้วเราก็ผสมปูนต่อ แล้วก็เป็นลูกมือให้พี่นะคะ ทุกคน ก็ผสมปูนไปแล้วค่ะ ทำแม่โอแล้วก็คุณแม่มารดน้ำต้นไม้บังกล้องฉัน ครีเอเตอร์ตัวน้อย หลังจากนั้นเราก็ผสมปูนไปนะคะทุกคน ผสมไปได้สักพักก็จะไปยกเสา เอ่อ หน้าปากซอยนะคะ ยกเสา ก็คือหน้าปากซอยมันขุดได้ตื้นอยู่นะคะ เพราะว่าตื้น <laughs> ขุดได้ไม่ลึกนะคะ เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านั้นที่เขามาทำกันเขาเทปูนลงไปนะคะ ทุกคน เราพยายามทุบปูนที่มันอยู่ใต้นั่นแหละ ทุบยากมาก ก็เลยแบบ เดี๋ยวไปหาตัวยูมายึดกับคานนะคะ ทุกคน ก็คือเสาตั้งไปก็เอียงไป หลังจากนั้นแล้วก็คุยกันว่า งั้นก็เอาเลื่อยมาเลื่อยนะคะ ทุกคน เลื่อยไปได้สักพักมันก็ไม่ค่อยเข้านะทุกคน แล้วก็ทำกันกับพี่คนละข้าง หลังจากนั้นพี่ก็แบบจะกลับไปเอาเลื่อยไฟฟ้าที่บ้าน เรากับแม่ก็เลยมาเลื่อยรอนะคะ ทุกคน เข้าไปได้นิดนึง ก็คือเหนื่อยแล้วนะทุกคน ฝนก็จะตกทุกคนเอ้ย ทำตั้งแต่บ่ายจนค่ำเลยนะทุกคน ทำกลางฝน เอ่อ พอพี่เอาเลื่อยไฟฟ้ามาก็มาลองตัดกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็เลยจบที่เลื่อยมือค่ะทุกคน เลื่อยไปสักพักนะคะ ฝนก็เริ่มแบบปล่อยๆลงมาแหละ แต่เราก็ทำต่อ หลังจากนั้นพี่ก็เปลี่ยนมือให้เรานะคะ พี่ก็มาเก็บของนะคะ ทุกคน เพราะว่าฝนมันตก เอ่อ ตอนฝนตกเราก็ยังทำต่อนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ทุกคน เก็บ เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าในร่มนะคะ ทุกคน พอทำเสร็จ วันนี้ก็ได้ปักเสากับเทปูนเท่านั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยจะมา เอ่อ เดินสายเมนไฟใหม่นะคะ เพราะว่าฝนมันตกมันอันตรายค่ะทุกคน